ส่วนอีกเรื่องหนึ่งฮะก็เกี่ยวกับน้ำเหมือนกันอันนี้คือแม่น้ำปิงใช่ไหม
เออ อ่ะ
อันนี้ก็เกี่ยวกับน้ำเหมือนกันนะแต่น้ำในครั้งนี้ไปเกี่ยวข้องกับตำรวจ
อ้าว
เพื่อไปดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่มาล่องแพนะครับแต่ว่าในระหว่างที่ตำรวจเนี่ยล่องแพไปด้วย
ยังไงอะ โอ้ อืม
ระยะเวลามันนาน
เออเบื่อเหรอ
ไม่รู้ไม่เบื่ออะไรก็อัดคลิปสักคลิปหนึ่งแต่ว่าคลิปนี้เป็นไวรัลดังนะฮะไปชมพร้อมกันครับ
อ่ะ
ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีการลักลอบเล่นการพนัน ที่ต้นน้ำ สายตรวจเคลื่อนที่เร็วก็เลยได้ทำการนั่งแพความเร็วสูง เพื่อดำเนินการขึ้นไปจับ ไม่น่าเกินพรุ่งนี้น่าจะถึงครับวงไพ่จ๋ารอพี่ก่อน
เป็นไงน้องเอ๋ย
ดูกี่ทีก็ขำ
ได้รับแจ้งจากสายข่าว
ถ้าสมมุติมีวง
อะ
ว่ามีการลักลอบเล่นการพนัน
ไพ่จริงๆเนี่ยจะจับทันไหม
แหมก็เขาบอกให้รอก่อน
ที่ต้นน้ำ
วงไพ่จ๋ารอ
อย่าเพิ่งหยุดเล่น
เคลื่อนที่เร็ว
พี่ก่อนคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะถึงใช่
ก็เลยได้ทำการ
แพ
ไหมฮะ
นั่งแพความเร็วสูง
เคลื่อนที่เร็วกำลังไป
นี่แหละฮะคลิปนี้ฮะกำลังเป็นโอ้โหกระแสนะฮะในโลกโซเชียลครับหลังจากที่พี่ตำรวจนะฮะที่อยู่บนแพเนี่ย
เพื่อดำเนินการขึ้นไปจับ ไม่น่าเกินพรุ่งนี้น่าจะถึงครับ วงไพ่จ๋ารอพี่ก่อน
อัดคลิปขำๆนะแล้วก็โพสต์ลงใน TikTok นะฮะ
อ๋ออันนี้
ได้รับแจ้ง
แล้วก็โอ้โห
ขำๆเนาะ
จากสายข่าว
มียอดวิวนะหลายล้านทีเดียวนะครับ
ว่ามีการลักลอบ
ค่ะ
ก็มีการแชร์กันเป็นจำนวนมากครับ
เล่นการพนัน ที่ต้นน้ำ
ทีมข่าวของเราฮะก็ลงพื้นที่ฮะไปตรวจสอบนะต้นตอของเรื่องฮะก็อยู่ที่สภ.สวนผึ้ง
สายตรวจเคลื่อนที่เร็ว
ค่ะ
จังหวัดราชบุรีครับไปพูดคุยฮะกับพี่ตำรวจท่านนี้คนที่อัดคลิปเมื่อสักครู่นี้นะฮะชื่อว่าดาบตำรวจธนงศักดิ์ทองสลับร้วนฮะก็เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามนะครับก็เล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนั้นครับว่าวันนั้นในคลิปเนี่ยเข้าเวรไงและได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาเนี่ยให้ไปดูแลความปลอดภัยนักท่อง
เออ อ๋อ ค่ะ
ได้รับแจ้งจากสายข่าว
เที่ยวหน่อยเนี่ยตามสถานที่ล่องแพตางๆเนี่ยนะฮะ
ว่ามี่การลักลอบเล่นการพนัน
ซึ่งในระหว่างที่ล่องแพไปเนี่ย
ที่ต้นน้ำ
ค่ะ
จะไปดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
สายตรวจเคลื่อนที่เร็ว
คือมันนานนะน้องเอ๋ย
มันเบื่อนะ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็คุยกันไป
นั่งแพความเร็ว
เออ
คุยกันมาอ่ะเดี๋ยวยกโทรศัพท์ขึ้นมา
เพื่อดำเนินการขึ้นไปจับ
อัดคลิปขำๆแล้วกันก็ลงไปใน TikTok
ไม่น่าเกินพรุ่งนี้น่าจะถึงครับ
ก็คลายเครียดอะไรอย่าง
ดังสิ
วงไพ่จ๋า
นี้
เป็นพลุ
ไม่
รอพี่
แตกเลย
ได้คิดว่าจะดังอะไรมากมาย
ก่อน
เออ
สุดท้ายโอ้โหตอนนี้
ได้รับแจ้งจากสายข่าว
คนเข้ามาดูเข้ามาติดตามแล้วก็
เออ
ว่ามีการลักลอบเล่นการ
แชร์กันเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ
พนัน
ซึ่งคลิปนี้ฮะนอกจากจะสร้างกระแสบนโลกออนไลน์นะครับ
ที่ต้นน้ำ สายตรวจเคลื่อนที่เร็ว
อีกคนหนึ่งฮะที่ได้รับผลจากคลิปนี้คือได้รับผลดีนะ
ก็เลยได้ทำการ
อ่ะ
ก็คือเจ้าของแพฮะที่ตลาดเชอศรีย่าครับอำเภอสวนผึ้งฮะ
โอ้โห
ตอนนี้รับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหวนะฮะเพราะมีคนติดต่อมาโอ้ยอยากไปล่องแพท่องเที่ยวจริงๆนะฮะ
ค่ะ อยากนั่งแพเคลื่อนที่เร็วบ้าง
นี่แหละฮะก็เลยนะจากคลิปที่ตลกๆนะ
เออ ค่ะ
กับส่งผลดีการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองนะครั้บเป็นไงน้องเอ๋ยนะฮะ
โอ แหม่น่ารักจริงๆจริงๆดูกี่ครั้งก็ขำนะคลิปเนี้ย
<laughs> วงไพ่จ๋ารอพี่ก่อนจ้า
ถ้าไปจริงนี่น่าจะเลิกก่อนนะคะ อ่ะ